สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยเรื่องไม้ยมกนั้นนะคะ อ่าก่อนที่เราจะไปเรียนไม้ยมกเรามาทายปริศนาคำทายกันดูก่อนนะคะ ปริศนาคำทายของครูเค้กวันนี้มีอยู่สามข้อลองมาทายกันดูอ่า ข้อแรก อะไรเอ่ย สัตว์ใหญ่ไถนา สี่ขาเขาก้าง เขียวหญ้ายานคาง หนูจ๋าตอบไว สัตว์อะไรคะไถนาได้ มีสี่ขา มีเขาด้วยคำตอบก็คือ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือ ควายนั่นเองค่ะ คอวออายอ ควาย เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ เราเรียนไปแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่สอง อะไรเอ่ย ตัวใหญ่หนักหนา ในตานิดเดียว สองงาคือเขี้ยว งวงยาวแข็งแรงอ่าตัวอะไรคะ สัตว์อะไรที่ตัวใหญ่ๆ แต่ดวงตานิดเดียวนะคะ มีงาด้วย แล้วก็มีงวงยาวๆ คำตอบก็คือ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ช้างนั่นเองค่ะ ชออางอช้างไม้โท ช้างนะคะ ต่อไป อะไรเอ่ย ของใช้ยามนอน อ่อนนุ่มถูกใจ ศีรษะวางไว้ ทายไวคนดี ศีรษะก็คือหัวนั่นเองนะคะ เวลานอนเราเอาหัวหนุนไว้กับอะไรคะ คำตอบก็คือ หมอนนั่นเองค่ะ หอมออนอ หมอนนะคะ อันนี้ก็คือปริศนาคำทายให้นักเรียนลองฝึกทายคำดูนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาเข้าสู่เนื้อหาของไม้ยมกกันเลยค่ะ ไม้ยมกนะคะเขาบอกว่าเป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่งในการเขียนภาษาไทยนะคะ ใช้เขียนหลังคำวลีหรือประโยคเพื่อให้อ่านซ้ำคำวลีหรือประโยคนั้นอีกครั้ง ง่ายๆเลย เจอไม้ยมกอยู่หลังคำไหน ให้อ่านคำนั้นซ้ำอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะคะ หน้าตาไม้ยมกอ่าอันนี้คือหน้าตาของไม้ยมกนะคะ เขียนหางให้มันยาวลงเลยเส้นบรรทัดมานิดนึงนะคะ เขียนหางให้มันยาวเลยเส้นบรรทัดมานิดนึงเขาเรียกว่าไม้ยมก ใช้อ่านคำซ้ำนะคะ ไม้ยมกจะเขียนอยู่ข้างหลังคำนะคะ อยู่หลังคำไหนให้อ่านซ้ำคำนั้นนั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างการอ่านไม้ยมกกันเลยค่ะคำแรกคำว่าเด็กดอเอกกอเด็ก มีไม้อยู่ไม้ยมกอยู่ข้างหลัง เขาบอกว่าไม้ยมกใช้อ่านซ้ำคำที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะคำข้างหน้าคือเด็ก อ่านซ้ำอีกหนึ่งครั้งก็เป็นเด็กเด็กนั่นเอง ต่อไปลอเอกกอเล็กไม้ยมกอยู่หลังคำว่าเล็ก ให้อ่านซ้ำคำอยู่ข้างหน้า ก็อ่านได้ว่าเล็กเล็กนั่นเอง ดำดออำดำไม้ยมกอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ ไม้ยมกอ่านซ้ำคำที่อยู่ข้างหน้า มันอ่านว่าดำ อ่านซ้ำอีกหนึ่งรอบก็เป็นดำดำ ต่อไปดีดออีดีไม้ยมกอยู่ข้างหลัง อ่านซ้ำคำที่อยู่ข้างหน้า ก็อ่านได้ว่าดีดี นอกจากนี้ยังมีคำว่าไกล กลอไอไกล มีไม้ยมกอยู่ข้างหลัง ก็อ่านว่าไกลไกล <coughs> ขออภัยค่ะ ต่อไปคำว่า ใกล้กลอไอไกลไม้โทใกล้ มีไม้ยมกอยู่ด้านหลังก็อ่านว่าใกล้ใกล้ อันนี้คือหลักการมาอะหลักการอ่านไม้ยะมกนะคะ อยู่หลังใครก็ให้อ่านซ้ำคำนั้นนะคะ ตัวอย่างอีกข้ออ่าคำนี้ดอเอกกอเด็กลอเอกกอเล็กเด็กเล็ก มีไม้ยมกอยู่ด้านหลังคำว่าเล็กก็อ่านว่าเด็กเล็กเล็กนั่นเองนะคะ ในวันหนึ่ง มีไม้ยมกอยู่ด้านหลัง อ่านได้ว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งอ่าซ้ำคำว่าวันหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปแต่ละวันมีไม้ยมกอยู่ด้านหลัง เราก็อ่านได้ว่าแต่ละวันแต่ละวัน ไม้ยมกอ่านซ้ำคำว่าแต่ละวัน อยู่หลังใคร ให้อ่านซ้ำคำคำนั้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของไม้ยมกนะคะ ง่ายๆ นักเรียนลองอ่านตามคุณครูดูนะคะสำหรับไม้ยมกในวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ